ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านช่วงเวลานี้อากาศก็เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆเนาะคุณโยมเนาะ ไปตรงไหนก็เจอแต่อากาศร้อนแสงแดดแผดเผาเต็มไปหมดเลย อาตมาก็เลยมาพิจารณาว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ เรานั้นเย็นเนาะ แน่นอนแล้วว่าเราคงไปห้ามแสงอาทิตย์ไม่ได้นะ แล้วก็แน่นอนแล้วว่าเราคงจะอยู่ห้องแอร์ตลอดไม่ได้เราก็ต้องออกมาข้างนอกเนาะ เจอสิ่งกระทบต่างๆเราต้องทำใจเราให้เย็น ทำใจเราให้เย็นทำให้เย็นใจฝึกใจให้เย็น การฝึกใจให้เย็นก็มีหลายแบบด้วยกันนะอาตมาวันนี้ก็จะมาแนะนำคุณโยมนะก็ลองไปลองทำกันดูหนึ่งก็คือฟังธรรม ฟังธรรมฟังแล้วจะสบายใจ ฟังแล้วจะชุ่มชื่นใจฟังแล้วจะแก้ปัญหาของใจด้วยการแนะนำของปัญญา เราน้อมนำเข้ามาประพฤติปฏิบัติแก้ไขในใจเรา ด้วยใจที่เปิดแล้วนะ เปิดใจรับธรรมนั้นแล้วมันก็จะเย็นในใจ สะสมอย่างที่หนึ่งแล้วนะสะสมความเย็นใจสองนั่นก็คือหาสิ่งที่สบายใจทำ โดยที่ไม่สร้างความเดือดเนื้อร้อนใจผู้อื่นและตนเอง ทำแล้วสบายใจเย็นใจ ปิดเรื่องราวทุกอย่างอยู่กับสิ่งนี้แหละ ว่ามันสบายใจเช่นวาดภาพ จะสีน้ำมันสีกาแฟจะสีอะไรก็แล้วแต่ ทำเลยนะให้มันสบายใจเลยให้มันเย็นใจเลย เลิกนึกถึงสิ่งที่กังวลใจอย่างที่สองนะสะสมไว้อย่างที่สาม พูดตลอดละคุณโยมนะทำสมาธิ ทำสมาธิตัวนี้เนี่ย มันเป็นเครื่องสร้างความเย็นใจมากกว่าแอร์อีกนะคุณโยมนะ BTU เนี่ยจะเยอะกว่าเดิม BTU สร้างความจุของความเย็นเนี่ยจะเยอะแล้วห้องนี้จะได้กว้างกว่าเดิมในห้องในใจเนี่ย ยิ่งทำต่อเนื่อง BTU ยิ่งมากขึ้น สร้างความเย็นได้มากขึ้นในจิตใจ เมื่อเราสะสมทุกๆวันด้วยนะอย่างต่อเนื่องโอ้คุณโยมมันเย็นใจเย็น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  ทีนี้แล้วก็ พอเราจะไปเจอ กับอะไรที่มาร้อนๆเราก็รู้แล้วนั่นตรงนั้นกระแสร้อนนั่นกลุ่มชนนั้นกระแสร้อนเลี่ยงออกมาหรือถ้าจำเป็นจะต้องเจอกลุ่มชนกระแสร้อนเราก็ต้องสะสมกระแสเย็นไว้ในใจนั่นเองก็ขอฝากไว้นะฝึกใจให้เย็น 1. ฟังธรรมชุ่มเย็นสบายใจ 2. หาสิ่งที่สบายใจทำโดยที่ไม่เดือดเนื้อร้อนใจผู้อื่น 3. ทำสมาธิ เพิ่ม BTU ให้สร้างความเย็นใจให้ได้มากที่สุดด้วยการทำต่อเนื่องขอเจริญพร